ผู้ดูแลจัดการผู้ใช้เหล่านี้มีความสามารถเหมือนกับผู้ดูแลมาตรฐานแต่สามารถจัดการคำที่เปลี่ยนโหมดใช้ในการ
มันใหม่ๆเลย
สวัสดีคร
ดัมแล้วก็ขิง
บสวัสดีครับเพื่อนๆครับผมเจอกับยุ้ยหงครับมื้อนี้ครับ
ไม่รู้แต่คือแบบอย่างเงี้ยรู้ว่าเป็นของ
มื้อนี้จะพาเพื่อนๆ
ของใหม่ เพราะว่า
ไปขายผลไม้กันครับเพื่อนๆครับ
น้องหุ่น มันเหมือนของมือสองก็เขามาแพ็คใส่
ผลไม้สดพร้อมทานครับผม นี่ก็เฮ็ดเสร็จแล้วครับเพื่อนๆครับได้เวลาแล้วเนาะครับเนาะ
น้องหุ่นก็เลยคิดว่า ถ้ามีขายอีกเดือนหน้ามีขายอีกเดือนหน้าเอาสติกเกอร์ไปขายอันแผง
มื้อนี้ของบ่หลายปานใดครับเพื่อนๆครับ ของบ่หลายปานใด
แผงละห้าบาทโรสก็เลยบอกเดี๋ยวโรสจะช่วยเอาสติกเกอร์มาเหมือนกันโรส
ตอนนี้ก็ ได้เวลาแล้วครับเพื่อนๆครับ ได้เวลาแล้ว
เป็นกล่องเหมือนหนู
เดี๋ยวอีกจักคราวหนึ่งเนาะครับเนาะจะพาเพื่อนๆไปขายผลไม้กันครับ
เอาไปก็ขายได้
นานแล้วเนาะครับเนาะที่บ่ได้ไลฟ์สดเนาะครับเนาะ
สามแผ่นเพื่อนในห้องน้องหุ่นก็เลยเหมา
สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนสวัสดีเพื่อนๆ
แล้วก็ซื้อไอ้คิตตี้ที่มันเป็นวง
เอ่อชาว YouTube เนาะครับเนาะ <laughs> ช่วงนี้ก็เฮ็ดกันหลายอย่างเลยครับเพื่อนๆ
สิบบาท สติกเกอร์แผ่นละบาท
<coughs> เตรียมตัวครับ เตรียมตัว
ห้าบาทแล้วก็ของที่มาของเรา
เอาก็ก็เพราะหุ่นกับหุ่นเป็น
เตรียมตัวแล้วกำลังจะออกแล้ว ช่วงนี้ก็โอ้ บางมื้อก็ฝนตกครับ บางมื้อก็
เอาไปใช้ปิด
ฝนบ่ตกครึมๆมาลมพัดหนีไปครับ
มันไปกินก๋วยเตี๋ยวแม่
อุปกรณ์ครับ อุปกรณ์ <laughs> ก่อนสิออกเนาะครับเนาะ เป็นพริกเกลือ เป็นมืดๆเดี๋ยวอยู่ห้องเปิดไฟก่อน เรียวๆเลยครับมื้อนี้
เอ้า
มือ อุปกรณ์เนาะครับเนาะ เป็นพริกเกลือครับ
อะไรอ่ะ
พริกเกลือเค็ม
อื
เกลือกะปิ
ม
จะมีถุง มีถุงมือนะครับเนาะ พร้อมแล้ว
ลุ้นอะไร
พร้อมบริการ มื้อนี้ของบ่หลายครับ มื้อนี้ของบ่หลาย
หุ่นได้แม่คือมาดูหนูได้หนูได้หกสิบหก
นะครับเนาะ ของบ่หลาย อากาศก็อบอ้าวครับ โอ้ย ร้อนหลายครับ นึกว่ามันฝนสิตก
เอ้ยไม่ใช่
ครึมๆมา
หกสิบเอ็ดบาท ไปซื้อเลย ใส่เดียวนะ ไอ
อ่าพาเพื่อนๆไปขายผลไม้กันครับ
เพื่อน ไม่รู้เพื่อนซื้อมาแล้วให้หนูลองใส่